เท่าไหร่เนี่ย
<giggles>
เก้าเก้าเก้าครับ
อืม
เอ้า
อื้อฮือ
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
ครับโอเค
เก้าบาท
อืม
เออ
นี่นะคะ อ่า ดูจอ ดูจอ ไหนแล้วจะเห็นหมาไหมอะ ถ้าเขาอยู่
อ๋อถ้าหมาเห็นก็ถ้าหมาอยู่ก็เห็นหมา
นี่ จะ ฮา
เออเห็นหมาเป็นตัวหมาเลยแหละเนี่ย
จอใหญ่เชียว เนี่ยนะคะ
เออ
เขาบอกตำแหน่งรถว่ากำลังไอ้นั่นเลย
แล้วมันเห็นจากข้างบนด้วยดูดิ
เออ
มันเห็นจากข้างบนด้วย
แล้วไอ้ที่เขาบอกว่ามันมีการตั้งขับเคลื่อนเองเนี่ย ยัง ยังไม่มาประเทศไทยใช่ไหม?
มาแล้วครับ
เหรอคะ? เออ
มันมาแล้ว แต่ว่าเขาจะเปิด เขาจะเปิด option มาให้หรือเปล่าเทสลามีแล้ว
อ๋อ โอ้โฮ
แต่เขาไม่ค่อยเปิดเพราะว่าบ้านเราเส้นถนนเส้นอะไรมันยัง
อืออืม
มันมามันจะพังซะเปล่า
ยังว่าโอ้โฮ
autopilot
อ้อ อ้อ
นั่นไงเห็นตัวหมาจริงๆด้วย
ใช่ค่ะเนี่ยข้างหน้า เขาวิ่งหนีไปแล้ว แล้ว ล เขา เนี่ยเสียงเงียบจริง ๆ ไม่มีเสียงเลย
อืม
เออมันไม่มีเสียงว่ะ
เหมือนกับ แล้วอย่างงี้เหมือนกับคน คนขับ สตาร์ตหรือยังวะ อะไร <laughs>
<laughs> ต้องมีลืมบ้างแหละ
เออ ต้องมีลืมแน่เลย อย่างเงี้ย ย้ำ อืม
เออหมา
Open Sunroof
This function is not yet supported.
Sunroof Open
Say that again?
นั่น ไม่ค่อยได้ใช้
ภาษาไทยไม่ได้ใช่ไหม
อืม
Could
ทำไม
Sunroof Open
Unfortunately, I can't help you with that yet.
นั่น
บอกหมายมันฟังไม่ออก
อ้าว
Too hot.
Got it. Decreasing the temperature by three degrees.
โอ้จะเพิ่มอุณหภูมิ ไอ้ ลด
Sunroof Open
Say that again?
ไม่เคยใช้ภาษา
อืม
ใช่ใช่ภาษา
ไหนลองเปิด
Sunroof Sunroof
Sorry, again?
เฮ้ย <chuckles>
Sorry again.
Open Sunroof.
Unfortunately, I can't help you with that yet.
อ๋อเนี่ย
อ๋อ เลื่อนแล้ว ๆ ๆ ๆ
อ๋อแต่ว่าพี่เทพผูกอันนี้ไว้ไม่ให้ร้อนใช่ไหม
อ๋ออ๋อ โบกไว้อีก
เหรอ
อ๋อ โอ้
โอ้โห
โอ้โฮ
อ๋อ
โอ้โห
อ้าวแล้วทำไง
อ๋อ นี่เปิดอย่างงี้
ไม่เอา
อ๋อ
ไว้ก่อนนะ
เออ
อืม
อ๋อมันเป็นแบบนี้
อืม
โอ้โหไฮเทคเว้ย
แน่แน่เอามือไปทำอะไรล่ะ
อืม
จะไปนั่นมา
เออ
อืม
เออ